เปิดวินาทีนิกกี้บังเอิญเจอก้อยอรัชพรนั่งกินข้าวคนเดียว แถมแซวจนถึงกับเขิน เปิดวินาทีนิกกี้ ณฉัตรบังเอิญเจอก้อยอรัชพรนั่งกินข้าวคนเดียว แถมแซวจนถึงกับเขิน งานนี้ทำเอาแฟนคลับมีหวัง เรียกได้ว่าจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากคู่รักดาราที่ได้ออกมาลดสถานะอย่างเป็นทางการ เหลือเพียงคำว่าพี่น้องที่ดีต่อกันสำหรับนิกกี้ ณฉัตรและก้อยอรัชพร ซึ่งทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจ และยืนยันว่ายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จบความสัมพันธ์ด้วยดี ไม่มีมือที่สามแต่อย่างใดล่าสุดหนุ่มนิกกี้ได้อัดคลิปลง IG Story หลังได้เจอกับอดีตแฟนสาวก้อยอรัชพรโดยบังเอิญ พร้อมกับบอกในคลิปว่าเจอก้อยมานั่งกินข้าวคนเดียว พร้อมแซวว่าใครวะสวยจังมากินข้าวคนเดียว ซึ่งสาวก้อยหลังจากที่เจอกับนิกกี้มีการพูดคุยทักทายกันปกติ มีอาการเขินๆอายๆบ้าง เมื่อถูกแซวตามประสาคนเคยสนิทกัน โดยหนุ่มนิกกี้ได้เขียนแคปชั่นด้วยว่าโลกมันก็กลมเหลือเกินทั้งนี้คลิปดังกล่าวกลายเป็นกระแสฮือฮาอย่างมากในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะเหล่าแฟนคลับที่เห็นภาพดังกล่าวแล้วรู้สึกดีใจ และมีความหวังว่าอยากให้ก้อยและนิกกี้กลับมารักเหมือนเดิม พร้อมเชียร์ให้นิกกี้เดินหน้าตามง้อก้อยให้สำเร็จ